ครับผมมาต่อกันในคลิปเลยนะครับ ทีนี้จะเป็นหน้าท้อง หน้าท้อง ส่วนกลางนะครับ เมื่อกี้คลิปแรกก็คือท้องบนมีท้องกลาง คือจริงๆแล้วทุกท่าเนี่ยมันมันโดนเกือบทุกส่วนนะครับ แต่มันจะโดนหนักๆอย่างท่าเมื่อกี้มันจะโดนหนักๆตรงท้องด้านบนนะครับ รวมๆแล้วคือคือมันได้เกือบทั้งหมดแหละครับ โอเคครับมามามาลองท่าที่สองกันนะครับ อันนี้ง่ายๆ จริงๆแล้วการบริหารหน้าท้องเนี่ยมันมันมีหลายท่ามาก ทีนี้ปุ๊ก็มีอุปกรณ์แค่ ผ้าขนหนูอย่างนี้นะ ก็เลยเอาท่าง่ายๆมาลองให้ทำกัน มา มาดูครับท่าต่อไปเลย นอนไปเหมือนเดิมเลยครับ นอนลงไปแบบนี้ เมื่อกี้เราขาชันแบบนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้เราจะเพิ่มความยากตรงที่เราต้อง เอาขาชี้ขึ้นไปด้านบน แบบนี้ นะครับ มือเรา เราจะต้องยกตัวขึ้นแล้วก็เอาข้อมือเราไปสัมผัสตรงปลายข้อเท้าเราแบบนี้นะครับ ตอนขึ้นหายใจออก ตอนลงหายใจเข้า อันนี้นะครับ แบบนี้สายตาเรามองเพดานเหมือนเดิมครับ ความรู้สึกโฟกัสไปที่ ท้องกลาง ช้าๆครับ ไม่ต้องรีบ เพราะการที่เรารีบมันอาจจะไม่โดนครับ เล่นเล่นเล่นฟรีไปไม่โดน ต้องช้าๆครับ ขึ้นหายใจออก ลงช้าๆ ขึ้นช้าๆ แบบนี้นะครับ โฟกัส ความรู้สึกโฟกัสไปตรงหน้าท้องตรงกลางนะครับ ส่วนคนที่ค่อนข้างอ้วนจะยกขาไม่ค่อยขึ้นครับ ก็คือ ชันเหมือนเดิมได้ครับ ชันขาแบบนี้ แล้วมือแบบนี้ครับ ยกขึ้นไป ชี้ไปที่เพดาน ลักษณะนี้ครับ ช้าๆ แค่นี้เองครับ ทำสิบห้าครั้งสี่เซตครับผม แนวเรื่องเหมือนกันครับ มาเดี๋ยววิดีโอต่อไปก็คือท้องล่างนะครับ แล้วก็ไปต่อท้องข้างต่อ